ในเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 2 มกราคมปีหน้านะครับทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะเริ่มบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังโดยจะห้ามคนโดยสารบนรถทุกประเภทดื่มแอลกอฮอล์นะครับหลังจากที่กฎหมายฉบับนี้ประกาศใช้มาตั้งแต่ 4 เดือนก่อนและหากฝ่าฝืนครับก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนแล้วก็ปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ
ค่ะและกฎหมายฉบับนี้นะคะก็เป็นความหวังของทางเครือข่ายภาคประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งระบุว่าหากทุกฝ่ายปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด น่าจะสามารถลดจำนวนของการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้ค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณวีริศหุ่นเจริญค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมเจ้าหน้าที่กว่า 80,000 นาย ดูแลความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร พร้อมๆไปกับการทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างเข้มงวดกับคนขับรถ และผู้ที่ร่วมเดินทาง นั่นหมายรวมถึงหากพบผู้โดยสารทั้งรถยนต์ส่วนตัว หรือรถสาธารณะมีอาการเมาสุรา หรือพบการดื่มเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ก็จะมีความผิดไม่ต่างจากความผิดของคนขับรถ
เราตั้งสมมติฐานว่า ปัจจัยของการเมาสุราเนี่ยมันเชื่อมโยงกับการเกิดอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดปัจจัยหรือโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงด้านนี้ได้เนี่ยควบคุมได้เนี่ย คดีหรือเรื่องราวต่างๆหรือถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะลดลง
เครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มั่นใจว่ากฎหมายห้ามดื่มแอลกอฮอล์บนรถทั้งขณะขับขี่หรือขณะโดยสารจะช่วยลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุและการเสียชีวิตโดยเฉพาะช่วงเทศกาลต่างๆ สอดคล้องกับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เห็นว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ดีแต่ยังมีช่องว่างหากนำไปบังคับใช้
แต่นะครับถ้าปรากฏว่านะครับบังคับใช้แค่ห้ามคนดื่ม นะครับบนรถขณะที่รถอยู่บนถนนอยู่บนฟุตบาทอยู่บนไหล่ทางก็ลงจากรถนิดนึง แล้วก็ดื่ม นะครับแล้วก็เมาเสร็จแล้วก็ขึ้นรถไปตายเหมือนเดิมตกลงมาตายเหมือนเดิมรถทับเหมือนเดิมเนี่ยเราก็คงต้องห้ามหมดเลยครับถ้าอยู่บนรถเนี่ยนะครับอยู่บนถนนไม่ว่าอยู่บนรถหรืออยู่บนพื้นผิวถนนเองเนี่ยก็ห้ามทั้งหมดครับ
แม้กฎหมายห้ามไม่ให้บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในรถหรือบนรถจะประกาศใช้มากว่า 4 เดือนแล้วแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เห็นตรงกันว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้กฎหมายนี้มากขึ้น และขอให้ประชาชนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อลดจำนวนอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ วีริศ หุ่นเจริญ ไทย PBS รายงาน
ซึ่งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตอนนี้ก็ได้ร่วมกันรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนขณะที่ตำรวจทางหลวงได้เตือน 7 เส้นทางเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุรุนแรงและก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ตั้งด่านเป็นระยะครับ เข้าสู่ช่วงวันหยุดต่อเนื่องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับหลายคนเดินทางท่องเที่ยวและวางแผนออกต่างจังหวัดทำให้การจราจรหลายเส้นทางมีรถหนาแน่นและสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุตำรวจทางหลวงจึงเปิดรายละเอียดจุดเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุบนถนนหลวง 7 จุด เริ่มจากจุดแรกนะครับก็คือบริเวณกิโลเมตรที่ 77 ถึง 78 ถนนพหลโยธินอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นจุดเสี่ยงทางโค้ง ส่วนจุดที่2นะครับอยู่ที่กิโลเมตรที่ 27 ถึง 30 ทางหลวงถนนมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีลักษณะก็จะเป็นทางลงเขาลาดชันคดโค้งหักมุมต่อเนื่องจุดที่ 3 อยู่ที่กิโลเมตรที่ 28 ถึง 35 ถนนพระราม 2 หน้าตลาดปลาขาเข้ากรุงเทพมหานครอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครจุดนี้นะครับจะมีน้ำเมือกปลาไหลจากรถบรรทุกทำให้ถนนลื่น จุดที่ 4 กิโลเมตรที่ 42 ถึง 48 ทางหลวงหมายเลข 304 ช่วงกบินปักธงชัยอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีลักษณะสภาพถนนเป็นทางขึ้นลงเขาลาดชันโค้งตัว S เบี่ยงการจราจรจาก 4 ช่องทางเหลือ 2 ช่องทางเป็นระยะ 6 กิโลเมตรจุดที่ 5 ระหว่างกิโลเมตรที่ 76 ถึง 79 ทางหลวงหมายเลข 348 ช่วงอรัญญประเทศโนนดินแดงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วลักษณะเป็นทางลาดชันขึ้นลงเขา จุดที่ 6 นะครับอยู่ที่ถนนมิตรภาพขาขึ้นกิโลเมตรที่ 40 ถึง 500 อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาบริเวณนี้มีร้านขายของฝากผลไม้ทำให้มีรถจอดอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ และจุดที่ 7 กิโลเมตรที่ 38 ถึง 35 ถนนมิตรภาพอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาลักษณะเป็นทางลงเนินลาดชันรถส่วนใหญ่ใช้ความเร็วสูง พันตำรวจเอกดิรกปลั่งดีรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเปิดเผยว่าช่วงนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกประชาชนเป็นระยะ ขณะที่นายแพทย์ประดิษฐ์สินทวนรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีคำสั่งเตรียมเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์กว่า 100,000 คนโรงพยาบาลรัฐอีก 1,500 แห่งพร้อมรับสถานการณ์อุบัติเหตุและช่วยเหลือชีวิตประชาชนเพื่อลดความรุนแรงและอัตราการตาย